นักล่าค่าหัว ทหารใหม่ที่จะมาในเกม Clash of Clans จะโหดขนาดไหน ตามแก้ว ไปลุยกันเลย สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพ่อผมแก้วกล้า เมื่อวานผมได้ลงคลิปแนะนำ2ฐานซูเปอร์ใหม่ ได้แก่มังกรพนรก และสุดยอดแม่มด ถ้าคุณผู้ชมต้องการรับชม สามารถกดปุ่มตัว i ได้ขวามือบน แล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย วันนี้ผมจะมารีวิวทหารใหม่ นักล่าค่าหัว ทหารที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลอัปเดตใหม่ๆ ในเกม Clash of Clans ซูเปอร์แจมๆวอลเจ๋งๆ อย่าลืมกดติดตามช่องแก้วกล้า และกดปุ่มกระดิ่งครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดการแจ้งเตือนเลย นี่คือค่าสถานะของนักล่าค่าหัว ปลดล็อกได้ที่บ้าน 12 เมื่อตัวเกมปล่อยอัปเดต ค่าสถานะอาจมีการเปลี่ยนแปลง เป้าหมายหลักของนักล่าค่าหัวคือผู้กล้า นักล่าค่าหัวสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ ลองโจมตีคิงดูซิ ใช้นักล่าค่าหัวแค่3ตัวก็ล้มคิงได้ มาดูควีนกันบ้าง ลองปล่อยนักล่าค่าหัว5ตัว นักล่าค่าหัวไม่โจมตีปัวเดน ไหนลองโจมตีเจ๊ดูซิ ใช้นักล่าค่าหัวแค่3ตัวก็ล้มเจได้ มาชม action การโจมตีโดยการใช้นักล่าค่าหัวดีกว่านะครับบ้านหลังนี้เอา queen ไว้ริมๆนะครับผมก็ทำการใช้กลแข็งที่มีลงไปก่อนเป็นตัวแทงและทำการปล่อยนักล่าค่าหัวที่มีลงไปก็จะเข้าไปโจมตีกับ queen ที่อยู่ด้านในนั่นเองข้อดีของนักล่าค่าหัวก็คือสามารถที่จะกระโดดข้ามกำแพงได้สามารถที่จะกระโดดเข้าไปโจมตี queen ได้นั่นเอง แต่ถ้าคุณผู้ชมจะเอานักล่าค่าหัวนะครับไปเดียวๆเลยนะครับก็พกไปแต่นักล่าค่าหัวนะครับโจมตีกับผู้กล้ามันอาจจะยากนิดนึงนะครับเข้าไปอาจจะเจอป้อมพ่อมดนะครับป้อม mortar นะครับป้อม Inferno มันก็ยากนิดนึงและในอนาคตนะครับผมคิดว่าหลายๆบ้านครับน่าจะเอาผู้กล้าไว้ด้านในนะครับป้องกันการที่นักล่าค่าหัวนะครับจะมาต่อผู้กล้าของเราได้นั่นเอง ส่วนสูตรต่างๆนะครับผมเองก็ยังคิดได้ไม่มากนะครับเท่าที่คิดได้นะครับสูตรที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือจะเป็นลาวาลูนผมได้ทำการใช้นักล่าค่าหัวโจมตี queen ก่อนเลยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ queen ทำการโจมตีกับลาวาและบอลลูนนั่นเอง สำหรับสูตรที่จะเข้ามานะครับผมคิดว่าน่าจะมีเยอะมากมายเลยนะครับเพราะว่าฐานที่เราใช้นะครับมันเป็นนักล่าค่าหัวสามารถที่จะโจมตีผู้กล้าเป็นอย่างแรกได้ก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดสูตรใหม่ๆนะครับสูตรแจมๆที่จะเข้ามาในเกม Clash of Clans ครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งช่องแก้วกล้านะครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดเลย และก็คุณผู้ชมนะครับถามผมมาว่า เมื่อไรเกมจะอัปเดตนะครับพร้อมแล้วนะครับอยากจะอัปเดตมากๆเลย ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเองยังไม่ทราบนะครับว่าเกมจะอัปเดตเมื่อไหร่แต่ข้อมูลที่ผมพูดในวันนี้นะครับก็จะเป็นนักล่าค่าหัวนะครับก็จะเป็นข้อมูลชุดสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมเองจะได้นำเสนอนะครับแสดงว่าเมื่อจบข้อมูลนี้แล้วนะครับเกมก็จะอัปเดตในเร็ววันอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์หรือว่าอาจจะเป็นวันอังคารวันพุธนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าเกินวันศุกร์นะครับยังไงเกมก็น่าจะอัปเดตแล้วฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมที่อยู่บ้านต่างๆครับอย่าลืมเตรียมทรัพยากรไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำม่วงน้ำดาวนะครับเอาไว้อัปเกรดอาวุธทหารนะครับแล้วก็ผู้กล้านะครับที่จะเข้ามาใหม่ เราก็สามารถที่จะ เตรียมตัวกันได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะไม่กี่วันแล้วนะครับเกมก็น่าจะปล่อยให้อัปเดตนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับนักล่าค่าหัวนะครับผมยอมรับเลยว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยผมและค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากๆเลยคุณผู้ชมล่ะครับชอบหรือไม่กับนักล่าค่าหัวนะครับแต่ตัวใหม่ที่เข้ามาหรือว่า มันยังไม่โหดนะมันยังไม่ถูกใจนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับพูดคุยกันได้เลยว่าคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรกับฐานใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับที่จะมีฐานใหม่เข้ามาในเกม Clash of Clans ซึ่งตัวนี้นะครับอยู่ถาวรนะครับไม่ได้มาชั่วคราวนะครับจะอยู่ถาวรกับเราตลอดไปเลย ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับและผมขอพูดถึงบ้าน14บ้านครับก็มีหลายคอมเมนต์ถามเข้ามานะครับว่าพี่บ้าน14จะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับจากการที่ผมได้ติดตาม Clash of Clans มานะครับทีมงานจะบอกว่าถ้าเขาปล่อยบ้านใดบ้านหนึ่งไปนะครับอัปเดตใหม่นะครับบ้าน13มาเขาจะรออีก18เดือนหรือประมาณ1ปีครึ่งนะครับก็จะปล่อยบ้านใหม่มานะครับแสดงว่าบ้าน14จะมาประมาณกลางปีหน้านั่นเอง เรียบร้อยนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการเล่นนักล่าค่าหัวนะครับก็ให้ดูเทคนิคการโจมตีนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลอัปเดตใหม่ทั้งหมดที่จะเข้ามาในเกม Clash of Clans แก้วกล้าขอขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะเข้ามารับชมคลิปของเรา คุณผู้ชมชอบการตัดต่อแบบนี้หรือไม่ บอกให้แก้วรู้หน่อยนะครับ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลอัปเดตใหม่ๆในเกม Clash of Clans ซูเปอร์เจ๋งๆวอลโหดๆอย่าลืมกดติดตามช่องแก้วกล้าและกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่หลังจากเกมปล่อยอัปเดตสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ